สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนแลงครับผม พอดีเลิกงานนะครับ บ่มีกับข้าวก็เลยไปซื้อก้อยมาพี่น้อง ก้อย 80 บาทพี่น้อง ข้าว 20 นี่แหละครับชีวิตคนขายแรงงานพี่น้อง แบบบ้านเฮา เวลาบ่มีก็ต้องซื้อเขานะครับ บ่ได้เฮ็ดเองครับ นอกจากเวลาว่างอีหลีจั่งสิได้เฮ็ดเอง มา มาครับพี่น้อง ซัดเบิ่งก้อยเจ้านี่เบิ่ง ก้อยเมืองลาวนะครับ เมืองลาวมาขาย 80 บาท นี่ครับพี่น้อง อากาศเย็นพี่น้อง ปลาบ่อยากกินเบ็ดเลยช่วงนี้ ปลากินเบ็ดยาก อากาศมันเย็นแฮง ผักกระเจ้าแถมมาให้ เครนถล่มครับพี่น้อง พระราม 2 เบื้องต้นเสียชีวิตแล้วสี่ เครนถล่มลงมา โอ้ย หลาย เป็นตาย้านแฮง อยู่ใกล้หม่องผมอยู่นี่นะครับผม ออกไปนี่ รถติดยาวเลย ใกล้ปีใหม่แล้วเด้อพี่น้อง ข้าวติดมือครับ เขาเจ้าบ่ได้ใส่ป่ะ บ่ได้นึ่งเองนะครับพี่น้อง ข้าวก็ได้ซื้อเบิด อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวต้องซื้อซุอย่างพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเอง คันต้มปลานี่ต้มเองอยู่พี่น้อง เดี๋ยวหาซื้อผักขะแยงมาก่อน ต้มปลาใส่มดแดงพี่น้อง สดร้อนๆ คือแซ่บ อากาศหนาวๆ แบบนี้ บ่อยครั้งนะพี่น้อง พระราม 2 นี่ก่อสร้างเครนถล่มบ่อยเลยอะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง ข้าวติดมือครับ ข้าวบ่ได้ใส่จั่งใด อากาศแบบนี้ปลาบ่กินเบ็ดพี่น้อง ปลาบ่แล่น ปลาบ่ห้าวครับ อากาศเย็นๆ นี่ปลาบ่ค่อยแล่นดอก เบ็ดก็บ่ค่อยถืก แม่ค้าตลาดลาวนะครับ สั่งกุ้งผมไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะลองไปดักกุ้งเบิ่ง สิเปลี่ยนแนวเบิ่งพี่น้อง ลองไปดักกุ้ง ดักกุ้งนะ อีกจักหน่อยผมจะใส่ลอบ ว่าเบ็ดนี่ปลาเริ่มบ่กินเบ็ดแล้ว อาการไปทางเขาแล้ว ปลาบ่ค่อยกินเบ็ดแล้วพี่น้องช่วงนี้ ผมจะลองใส่ลอบกับดักกุ้งเบิ่งบัดนี้ เปลี่ยนแนว เปลี่ยนแนวหากิน แซ่บเขาเจ้าอยู่ หลายเติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งหน่อยๆ บ่แม่นเด้ หลายเติบอยู่ มื้อนี้ต้องเคลียร์ทางให้ได้ครับพี่น้อง เคลียร์ทางบ่ได้แย่เลยล่ะ ขาออกไปปากใต้นี่บ่ได้เลยอะ รถติดยาวเลยพี่น้องมื้อนี้ เครนถล่ม เบื้องต้นพม่าสามศพ ไทยศพหนึ่ง แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มอีก เป็นห้าศพ ขอแสดงความเสียใจนำครับพี่น้อง บ่มีไผอยากให้เกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้ อุบัติเหตุนี่มันเกิดขึ้นปุ๊บปั๊บเลยเลยพี่น้อง มันบ่ได้ตั้งตัวเลย พวกมีถล่มมีหยังถล่มนี่มันปุ๊บปั๊บเลยแหละ ตั้งตัวบ่ทันดอก แซ่บอยู่พี่น้อง หมดพอดี ข้าวติดมือเพราะข้าว ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคน คลิปหน้าคลิปในผมจะพาไปทางใด พาเฮ็ดเมนูหยัง รอติดตามครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับผม ฝากติดตามให้เด้อครับ ปูอีสานคัก CHANNEL ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ